เก่งมากเลยนะ ลูกคิดได้ดีมากๆเลย เอาแบบนั้นนั่นแหละ
มีอะไรขอทั้งหมดเหรอ รีบส่งมา ว่าไงงานยังไม่เสร็จอีกเหรอเร็วสิ เร็วหน่อย อ้าวฮาริสบายดีไหม สบายดีนะเข้ามาก่อนนะ
สวัสดีสวัสดี
ราเมชเอางี้นะนี่เอากระเป๋าเขาแล้วก็พาไปห้องรับแขก
งานทั้งหมดต้องเสร็จก่อนเย็นนะกลับไปทำงานซะ
ได้ครับ จาระบีมันมีแต่น้ำเชื่อม คาโชลีก็ไม่มีไส้ทำให้ดีๆหน่อยสิจะให้แขกกินของแบบนี้ได้ไงกัน
เอากลับเลยไป ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชุดของเจ้าบ่าวพร้อมแล้วครับตามที่คุณนายสั่งไว้ครับ
ถ้างั้นก็วางไว้ตรงนี้ เอาให้มันไปถึงเจ้าบ่าวเลยนะ
นะครับ
แม่คะ แม่ทำอะไรนะ่ะ มานี่สิ ชุดเจ้าบ่าวมาแล้วนะ่ะ แม่ก็เลยเอาให้ชักตีเอง ชุดเจ้าบ่าวมาแล้วเหรอ ขอดูหน่อยนะคะแม่ มีชุดตั้ง5 ชุด พี่น้อง5 คนจะใส่ชุดเหมือนกันเหรอคะ แต่ว่าเจ้าบ่าวต้องชุดเด่นกว่าคนอื่นสิคะแม่ ใช่ไหมล่ะ มันมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลยลูก วันงานมั่น พี่น้อง5 คนก็แตะเท้าพ่ออนัญญาพร้อมกันหมดเลย แม่หมายความว่ายังไงคะ แม่มั่นใจว่าบินที่ยาวางแผนอะไรแน่ มากับแม่เลยนะ ไปไหนคะ ไปคุยกับป้าแกไง วันนี้วันพิเศษ ลูกชาย5 คนของแม่จะได้แต่งงานพร้อมๆกัน มันดีมากๆเลย
ยิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยนะแม่ แบบนี้ การแต่งงานวันนี้แม่ก็จะได้แก้แค้นด้วย
กอล์ฟ เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมลูก จะให้ใครได้ยินแผนเราแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ การแต่งงานน่ะยังไม่จบ อะไรมันก็ผิดแผนได้ทั้งนั้น เราจะต้องให้งานจบลงได้ด้วยดีนะ
ขอโทษครับแม่
มีอะไรเหรอ นี่ลูกประหม่าหรือไงกัน
อ๋อไม่แม่ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
แกพูดตะกุกตะกัก แสดงว่าใช่อย่างนั้นสินะเนี่ย แกจะต้องนำน้องชายของแก ถ้าแกเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วน้องๆแกเขาจะว่ายังไง
ไม่แม่ ผมไม่อ่อนแอหรอก ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้
ฉันตามหาเธอตั้งนานแน่เราต้องเอาขมิ้นไปให้พิธีของอนัญญานะ
มายัง มีปัญหาแล้วล่ะ
ปัญหาเหรออะไรอ่ะ
ฟังนะ บินทิยาสั่งชุดเจ้าบ่าวให้ลูกชายทุกๆคนเหมือนกันหมดเลย
ใช่แล้วมันมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ
มายัง นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ ฉันว่าเรื่องไม่ดีน่าสงสัยกำลังจะเกิดขึ้นแน่ๆ เราจะต้องไปคุยกับป้าบินทิยา
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เธอเองก็รู้จักพี่น้องทั้ง5คนดีนี่ทุกคนทำอะไรเหมือนกันหมดทั้งนั้นน่ะ พวกเขาอาจจะใส่ชุดเหมือนกันก็ได้นี่เอางี้นะฉันว่าชักตีน่าจะเลือกแบบไว้แบบเดียวนั่นแหละแล้วคุณนายก็อาจจะชอบแบบนั้นมากๆด้วยไงคือ
มายัง นี่มันชุดเจ้าบ่าวนะ มันไม่ใช่งานรันเวย์จะมาใส่ชุดเหมือนกันได้ยังไง
โซนีที่รักของฉันเข้าใจหน่อยสิ ถ้าคุณนายทำได้คุณนายคงจะให้ลูกชายทั้ง5คนแต่งงานพร้อมๆกันนั่นแหละใส่ชุดคล้ายๆกันตั้งแต่แรกแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะไม่ใช่หรือยังไงอะฮะการทำชุดเหมือนกันน่ะมันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนี่นะว่ามาฮะ
อาจจะใช่นะมายัง แต่แม่คิดอะไรไม่รู้ แม่ไม่สบายใจเลย
มันไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งนี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะอนัญญาน่ะเป็นน้องผมถ้าเกิดว่า มีอะไรไม่ดีที่เกิดขึ้นกับอนัญญาผมนี่แหละจะเป็นคนแรกที่จะไปช่วยเธอเอง แต่ก็ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอะฮะนี่ไม่เข้าใจหรือไงสองคนจะเสียเวลาทำไมเนี่ยฮะคุณนายอยากจะให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นทันเวลาฤกษ์งามยามดีนะถ้าพิธีสำหรับอนัญญาไม่ทันเวลาแล้วก็สุดท้ายงานแต่งก็อาจจะล่มได้นะคุณนายอาจจะโกรธเอาได้ใช่ไหม จริงไหมล่ะ นอกจากพ่อแล้วเราจะต้องคอยกันสองคนนี้ด้วย เราทำได้แน่ <laughs> ไม่ยากเลย แบบนี้เราจะต้อง ได้เงินเพิ่ม
นี่สีของเฮนน่ามันเข้มมากเลยนะเหมาะกับอนัญญามากเลยเนี่ย
ดูสิดูสิมันเหมือนกับว่าชักตีจะรักกับอนัญญามากอะ
อืม
<laughs> พ่อคะ
อ๋อ เชิญครับเชิญครับสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พ่อคะแม่คะหนูเอาขมิ้นมาให้นะคะ
คิดอะไรอยู่ชักตี
เขารอพี่น้องเขาอยู่นะคะ
นี่มันอะไรกันมิทิยา
หลานของย่าทุกคนจะแต่งงานพร้อมกันย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นเหรอ
ฮะ
เชิญ นั่งลงก่อน เริ่มพิธีได้เลยค่ะย่า เชิญเลยค่ะ